นะครับแต่เป็นอันว่าผลมติอภิปรายไม่ไว้วางใจสรุปออกมาอย่างที่เมื่อวานเราน่าจะเห็นกันก็คือ ในที่สุดก็คือผ่านอยู่แล้วอะไม่เคยมีใครกังวลว่ามันจะไม่ผ่านหรอกนะครับก็แปลว่าเขาก็ยังควบคุมเสียงพรรคร่วมได้เป็นอย่างดีนะฮะ
ผ่าน อืม อืม
ก็คือสามร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยหกสิบสองงดออกเสียงอยู่เจ็ดนะครับซึ่งจริงนับตัวได้อยู่แล้วว่าเจ็ดมีใครบ้างนะครับเราก็เห็นอยู่
อืม
ทางพรรค
ทางประชาธิปัตย์เนี่ยสี่คน
ทางประชาธิปัตย์สี่คนที่เขาไม่
เขาก็มีความชัดเจน
เขาไม่เขาจะครับนี่คือจุดยืนของเขา
คือคือถามว่า <coughs> บางคนอาจจะเอ๊ะในการกระทำนี้แล้วบอกว่าอ่ะไหนบอกต้องเคารพมติพรรคคือเขาก็มาตามนะ แต่ว่าเขาใช้เอกสิทธิ์
อืม
ของตัวสสคือมติพรรคว่าเขาถ้าเป็นในเรื่องอื่นเขาคงเคารพ แต่อันเนี้ยเขามาด้วยระบบถูกไหม
อืมอืม
เขาอยู่ด้วยระบบ
ใช่อ่ะก็คือกลุ่มคุณชวนคุณจุรินทร์คุณบัญญัติอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่เห็นด้วยที่จะมาร่วมรัฐบาล
อืม เพราะฉะนั้นใน
เออแต่เขาเคารพในมติพรรคเพราะฉะนั้นเขางดออกเสียง
ถูก แต่เขามานะมาแต่เขาไม่แย้งพรรคตรงที่เอ้ยเขาไม่ได้เขาไม่เขาไม่คิดตามนั้น
อ่า กับ
เขาไม่จำเป็นต้อง
อืมอืม
ตอบ และเขาไม่จำเป็นต้องตอบว่าไม่ใช่ป่ะ
อืมอืมแล้วเขาก็ดูอ่ะมากขึ้นน้อยลงคนไหนเป็นงูเห่าไม่งูเห่า
เออ
อ่ะมาตั้งใจดูซิว่าอยู่ฝั่งนู้นทำไมมายกให้ฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออฝั่งนู้นยกกี่คนอะ
อุ้ยไม่รู้อ่ะ ไม่ได้
ฝั่งนู้นยก
ไม่ได้ตามไปถึงขนาดนั้นเลย
แล้วมันมีอยู่คนหนึ่งที่เป็นข่าวอ่ะ
คุณอะไร
คุณคนนั้นอ่ะ
คุณ
ที่มีคดีอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะอืม
ชัยชัยชัยพวามอะไรเนี่ยใช่ไหมปูอัดอ่ะ
อาปูอัดอ่ะใช่คุณคุณคุณปูอัดยกมาเห็นเห็นก็คือไว้วางใจ
ใช่
ใช่ไหมก็คือข้ามมาไว้วางใจ
คนก็ คนก็คงอาจจะเอ๊ะตรงที่ว่าเขาเข้ามาเส้นทางการเมืองในจาก จากพรรคที่เราเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่ไหม
ก็คือ
มีการยกอ่ะ
ในอดีตเขาอยู่ก้าวไกลไง
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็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 ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านอ่ะเขาก็คิดว่าถ้าก็เขาก็น่าจะต้องยกตามฝ่ายนั้นถึงแม้เขาจะย้ายพรรคไปแล้วก็ตาม
อืม อืม
ปรากฏว่าย้ายมายกอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิด
ก็เป็นเรื่องของจุดยืนอ่ะ
ในความเป็นจริงเป็นเอกสิทธิ์นะฮะ
มันเป็นเรื่องของจุดยืน
ครับผมนะฮะแต่ผมชอบนะที่ภาพสุดท้ายเห็นทางฝั่งคุณเท้งคุณสิริกัญญาคนขึ้นไปยืนถ่ายรูปด้วยกันผมว่าแบบ
ก็ขึ้นไปถ่ายรูป ก็ดูเป็น
เออในทั้งหมดผมจบด้วยภาพนั้นผมรู้สึกว่าเอออันนี้เป็นเรื่องบวกมากเลย
คือหน้าที่ก็ต้องทำอ่ะ
ใช่
หน้าที่ก็ต้องทำถูกไหมในขณะเดียวกัน
อืม
วุฒิภาวะก็ต้องรักษา
ใช่พอจบแล้วก็เดินขึ้นไปก็เมื่อสักครู่เป็นการทำตามหน้าที่นะแต่แต่แต่แปลว่าเราไม่ได้เกลียดกันนะเข้าใจว่า
อืม คือมันต้องแยก
ไม่ได้เกลียดกันด้วยเรื่องบุคคลน่ะ
มันต้องแยก personal กับ professional ไหม
อืมอืมอืม
หรือเปล่า
ครับผม
อันนั้นเป็นงานปะ
ครับ
แต่หลาย ๆ หลาย ๆ เรื่องที่อ่ะเราก็ต้องฟังว่าฝ่ายค้านเขาพูดอะไรเหมือนกันเนาะ
อืม
ข้อมูลเขาก็แน่นตลอดเวลานะ
ครับ
Green Morning Show.